ช่วยด้วยทัวร์ลง ทัวร์ลงดิฉันดราม่าลง ช่วยด้วยทัวร์ลง ทัวร์ลงดิฉันดราม่าลง
เมาฉ่ำยำบันเทิง
พี่น้อง ตอนนี้มาแวะเซเว่นกำลังคิดว่าจะกำลังซื้อของ ตอนนี้เริ่มคิดไม่แล้ว เพราะว่าแถว ฉันควรเปลี่ยนเซเว่นไหมตอนนี้ เพราะว่าแถว
สองแถวด้วยนะ
ช่วยด้วยทัวร์ลง ทัวร์ลงดิฉันดราม่าลงทัวร์ลง หน้าที่บักคือ หลายครับคุณอ่ะ มาจากตัวอันโรงเรียนไหนขอนแก่นบอก
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ